สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมแม็กดิโมแม็กนะครับกับแม็กพาเที่ยวนะครับ ที่นี่ แตงเสาชิงช้าครับผม คือวันนี้จะมาเดินเล่นย่านแบบ สามแพร่งไงคือแบบจะมาหาของกินใช่ไหมก็เลยแบบเอ๊ะขอแวบมาเล่าเข้าเรื่องสาธารณนิดนึง นะครับก็คือด้านหลังของผมนะครับก็คือเสาชิงช้า นะครับ เป็นส่วนหนึ่งเป็นสถาปัตยกรรมส่วนหนึ่งของพระราชพิธีตรียัมพวายหรือตรีพวายนั่นเองนะครับหรือพิธีโล้ชิงช้า ซึ่งเป็นพิธีทางความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ฮินดูนั่นเองนะครับผม พิธีโล้ชิงช้าเนี่ยน่าจะมีมานานแล้วล่ะนะฮะที่จริงผมก็ไม่ได้ เสิร์ชหาข้อมูลมาดีมากเพราะวันนี้ตั้งใจจะมาเดินเล่นย่านสามแพร่ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวว่าจะมาถ่ายวัดสุทัศน์ด้วยนะครับ พิธีโล้ชิงช้าเนี่ยหลายคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว นะครับว่าเป็นพิธีที่โล้ชิงช้าตรงนี้แหละแล้วว่าจะมีความอันตราย พอสมควรในการประกอบพิธีนะครับเพราะว่าด้าน หลังๆของผมเนี่ยนะครับก็คือ เทวสถานโบสถ์พราหมณ์อยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองนะครับ พิธีโล้ชิงช้าเนี่ยนะครับยกเลิกไปในปีขออภัยครับยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ โอเคประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวเราไป เดินเล่นหาของกินกันหน่อยนะครับตอนนี้แสงอาจจะมืดแล้วก็เสียงอาจจะ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับโอเคไปกันเลย โอเคครับทุกคนเสียงขอเบานิดนึงนะเสียงจะมีเสียงก่อสร้างบูรณะ นิดนึงนะครับวันนี้ผมอยู่ภายใน พระอุโบสถนะครับไม่ใช่สิพระวิหารหลวง วัดสุทัศน์เทพภาวรารามนะครับ ด้านหลังผมรายล้อมไปด้วยภาพจิตรกรรมนะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือ พระศรีสักยมุนีนะครับ พระศรีสักยมุนีนะครับเป็น <coughs> พระพุทธรูปประธานในพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพภวรารามนะครับ ภายในฐานยุกชีนะครับประดิษฐาน พระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่8นะครับและวันนี้ก็เป็นวันประจำรัชกาลที่8ด้วยนั่นเองนะครับ คือจะบอกว่าพระอุโบสถ งดงามพระวิหารหลวงขออภัยนะครับพระวิหารหลวง งดงามมากนะครับแล้วก็ พระ สิกขมุนีด้านหลังก็ท่านก็ทรง สวยงามเหลือเกินนะครับนี่คือสมบัติของชาติ อย่างแท้จริงนะครับ นี่ให้ดู ที่ชอบลวดลายประตูมากเลยนะคือ เป็นชอบการแกะสลักแบบพันพฤกษา คือแบบ สวยงามงดงามมาก นะครับแล้วก็จิตรกรรม ฝาผนังที่อยู่โดยรอบล้อมของ ตัวพระวิหารเนี่ย งดงามกินใจเหลือเกินครับ โอเคเมื่อกี้ทุกคนเห็น ป้ายถนนใช่ไหม ชื่อว่าถนนตีทองตรงเนี้ย ทั้งเส้นเนี่ยชื่อว่าถนนตีทอง ทำไมถึงชื่อนี้ คือสมัยพอไม่รู้ว่าวันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะก็คือสมัยก่อนเนี่ย ย่านตรงเนี้ยจะเป็นย่านตีทอง จะเป็นย่านตีทองทำทองนะครับ กรรมวิธีไปทำไงไม่รู้ <laughs> อย่าไปเอ่ยถึงนะแต่ว่าตรงย่านเนี้ย คือจะมีชื่อย่านถนนตีทอง ถนนดินสอ คือถนนดินสอเนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าเอ้ยทำดินสอที่เราเขียนกันไม่ใช่นะครับ ดินสอที่พูดถึงก็คือดินสอพองนะครับ คือบางที่เนี่ยมันจะมีชื่ออย่างเช่น ตรอกหม้อ นะครับ ถนนตีทอง บ้านช่างหล่อ บ้านช่างหล่อก็หมายถึงบ้าน ที่ทำพระนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่บริเวณถนนบำรุงเมืองนะครับพอดีเดินฝั่งนี้แต่อาจจะไม่ได้มองกล้องนะเพราะว่ากลัวรถชนเหมือนกันนะครับยังอยากมีชีวิตอยู่นะเพราะว่า ยังมีต้องทำอีกเยอะนะครับ ถนนบำรุงเมืองนะครับเป็นถนนเส้นแรกๆของสยามประเทศ นะครับสมัยก่อนมีถนนอะไรบ้างครับ สมัยรัชกาลที่4มีการทำถนนนะครับ ชื่อว่า อุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยไปนิดนึง ชื่อว่าถนนเจริญกรุง ถนนบำรุงเมืองและถนนเฟื่องนคร นะครับอันนี้ก็เป็น หนึ่งในถนนที่ สำคัญอีกเส้นหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันแต่เมื่อกี้เดินผ่านมา ในสมัยรัชกาลที่5เองเรื่องของการค้ายารักษาโรค นะครับอาจจะยังไม่ค่อยมีหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหน้าของ บ้านยาหมอหวาน หลายคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตาคุ้นชื่อนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ผ่านมาเลยบ้านยาหมอหวานเป็นร้านยาแผนโบราณไทย นะครับก็หลายร้อยปีแล้วนะครับมีชื่อว่า บำรุงชาติศาสนยาไทย นะครับผมตอนนี้ร้านปิด นะครับผมส่วนประวัติเดี๋ยวอ่านป้ายเอา นะครับอาคารนี้น่าจะสร้างในราวๆสมัย ของรัชกาลที่5นะครับผม สวยมากนะครับที่จริงร้านเปิด 9 โมงนะครับแล้วก็ นี่ นะครับได้รับรางวัลนะครับอนุรักษ์สถาปัตยกรรมดีเด่นนะครับของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ บ้านยามหมอหวานเนี่ยเป็นอาคารที่สร้างขึ้นในรูปแบบของโคโลเนียลนะครับที่นองของชิโนโปรตุเกส สร้างเมื่อปี 2467 นะครับผม คือแบบเมื่อกี้ถ่ายในร้านหมอหวานเสร็จใช่ปะหิว <laughs> ก็เลยมาแวะกินก๋วยเตี๋ยว เมื่อกี้ที่เห็นก็คือหมดไปชามหนึ่งแล้ว คือถ้าคิดว่าไม่เกรงใจผู้ชมนี่คือน้ำซุปจะไม่เหลือในถ้วยเพราะอร่อยเหลือเกิน นี่เลยสั่งแบบเส้นเล็กแห้งมาอยู่ที่ร้าน ตาชัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอยู่เสาชิงช้าอย่าถ่ายหน้าร้านให้ดู อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยเหลือเกินเดี๋ยวกินอีกชามหนึ่ง ลองชิมดูนะ เยอะ นี่ขนาดสั่งธรรมดานะเนี่ยได้เยอะขนาดเนี้ย พิเศษเมื่อกี้คือแบบเต็มชามอ่ะ ครั้งแรกของดิโปแม็กที่เห็นในดิโปแม็กกิน หมูแดงนุ่มมากอ่ะ ดูเส้นดูเส้น ดูเส้นดูเส้น กินให้เป็นหอมปากหอมคอก่อนแล้วกัน ปฐมฤกษ์ดิโมแม็กกินออกรายการ อร่อยมากชอบมาก เดี๋ยว ก่อนไปเดินเล่นในรีวิวร้านให้เขาก่อน นี่ร้านอยู่ด้านหลังนี่มาได้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสุโขทัย อร่อยมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป เดินกันต่อเลยหนทางยังอีกยาวไกล โอเคตอนนี้ผมอยู่ที่ตรอกหม้อนะครับ ตลาดตรอกหม้อก็ ของกินเยอะแยะมากมายมียาคูด้วยอยากกินเหมือนกัน นี่มีคนละครึ่งด้วยนะมีเราชนะด้วยนะ อุ๊ยร้านขนมจีนร้านน่ากินมากเลย เนี่ยร้านกินน่ากินทุกอย่างใช่ คือน่ากินทุกอย่าง อุ๊ยนี่เราเข้ามาเราก็ต้อง ล้างมือ นะไว้ปลา กลัวปลา กินได้นะแต่กลัวมันดิ้นๆนะ นะของกินเยอะมากเลยอ่ะ นะ อุ้ยหอม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกู สงสัยวันนี้ไม่ได้ไปมอแล้วมั้งนะวันนี้ <laughs> อุ้ยของเต็มเลยท่านผู้ชมเดี๋ยว ถ่ายหน้าให้ดูโอเคนะ <coughs> คือเวลามาเที่ยวอ่ะไม่ใช่ไปเที่ยวแต่แบบ ที่สวยสวยงามๆคืออยากท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเชิงนิเวศเชิงชุมชนมาชมวิถีชีวิต คนในพื้นที่อ่ะ เพราะว่าอยากรู้ว่าคนในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยเขา ใช้ชีวิตกันยังไง ตลาดเนี่ยอาจารย์เผ่าทองเคยพูดว่าตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนในพื้นที่นั้นๆด้วย นะครับก็วันนี้ เทปนี้จะยาวเป็นพิเศษนะครับโอเค เดี๋ยวไปที่ไหนต่อไปชมกันเลยครับ โอเคกินจะอุ้ยตกใจ อุ้ยตกใจ <laughs> โอเคนี่ผมอยู่ที่ถนนเฟื่องนครนั่นเองนะครับ คืออยู่ถนนสายเส้นแรกๆของสยามก็คืออย่างที่บอกในข้างต้นก็คือจะมีถนนเจริญกรุง บำรุงเมืองและเฟื่องนครนั่นเองนะครับ ถนนนี้จะอยู่ทางด้านหลัง กระทรวงมหาดไทยนะครับผม แล้วก็ด้านหลังด้านหน้ากระทรวงไทยจะเป็น วัดพระศรีรัตนศาสดารามที่เคยพาไปก่อนหน้านู้น นะครับโอเค ย่านนี้ก็จะขายพวก เกี่ยวกับทหารเกี่ยวกับ everything นะครับผม ก็อุ๊ยร้านกาแฟ <coughs> นะครับ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านที่ขายของเยอะแยะมากมาย นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับคนที่ นะครับอยากให้ผมพาไปเที่ยวไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปเที่ยวไหนก็อย่าพาไป นะครับแต่ขอเดินทางง่ายๆหน่อย แล้วกันนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากฝากบอกนะครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดก่อนใครเลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย